สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่แม่บีเองนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้ครอบครัวเราจะไปเที่ยวทะเลกันค่ะ พอสถานการณ์ผ่อนคลายก็เลยขอไปเติมพลังกันสักหน่อย หลังไม่ได้ออกไปไหนมา 5 เดือนกว่ากันเลยทีเดียว EP นี้ก็เลยอยากพาเพื่อนๆไปชาร์จพลังกับพวกเรากันค่ะ อยากไปนอนดูฟ้าดูทะเล กินอาหารทะเลนอนชิลๆค่ะ หน้าที่ขับรถก็ยังเป็นหน้าที่ของแม่เหมือนเดิมค่ะ เอ้า ถึงซะงั้น เข้าไปด้วยกันเลยค่ะ ได้บัตรผ่านประตูมาแล้ว ทีนี้ก็ไปต่อกันเลยนะคะ ทางเข้าไปในหาดสวยมาก อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองมากๆเลยนะคะ ร่มรื่นมากๆ อย่างกับไม่ได้มาเที่ยวทะเล นึกว่ามาเที่ยวป่า ดูสิ มีภูเขาข้างทางด้วย แม่ มาเที่ยวทะเลได้วิวภูเขาด้วย เอาล่ะ ถึงจุดที่2แล้วค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดขายตั๋วเพื่อเข้าเที่ยวหาดนะคะ ตาพ่อบ้างนะ ไปซื้อตั๋วมา ค่าตั๋วไม่แพงค่ะ ผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก 10 บาทเท่านั้นเอง อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ สังเกตคาแคร์ตรงนี้ไว้นะคะ จะติดกับที่ขายตั๋วเลย นับดีๆนะพ่อ เดี๋ยวเขาจะตรวจตั๋วเราด้วย ไปกันต่อเลยจ้า
ตอนนี้เรากำลังจะมาถึงแล้วแหละไม่ใช่กำลังจะมาถึง
ไปไหนทางไหน
เนี่ยขวาไง
ขวาเหรอ
เอ๊ะสายขวาหรือซ้ายว่ามันบอกว่าซ้ายซ้าย
อ้าว ซ้ายหรือขวา
ซ้ายเขาบอกมันบอกซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายใช่ไหม เอาดีๆ
น่าจะซ้าย
อุ้ยบิวเห็นทะเลปะ
ดีเห็นทะเลไหมสวยมากเลย
บิวเห็นทะเลยัง เอ้ย
ดีอ่ะ
โหมีบ้านพักอาหารเลยอะ
อีก300 เมตรเลี้ยวซ้าย
ถ่ายอินเสิร์ตมาตั้งหลายที่พูดมาตั้งหลายที่สรุปไมค์แม่งไม่ดอกไมค์แม่งไม่ดัง อีกแล้วเริ่มแล้วทริปนี้ ต้องมาเปิดเปล่าไม่มีไรอันนั้นไม่สำคัญเท่าไหร่
อะไรอีกอะ อันนี้เหรอ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย ต้องขึ้นเกียร์ต่ำอะไรของมันยังวะ เลี้ยวเข้าเนี่ย เลี้ยวซ้ายเนี่ย
ไปหาดทรายแก้วค่ะ
อ๋อ เกียร์ต่ำปะ น่าจะเกียร์ต่ำขับขึ้นได้เลยแสดงว่าสูง มันก็บอกว่า
ต้องให้มันขึ้นมันถึงเหรอ
เนี่ยขึ้นแล้วแม่
มันยังทางลาดอยู่ฮะ
ไม่ลาดแล้วนะแม่ขึ้นแล้วนะ
ขับต่อไปอีก2 กิโลเมตร
จริงเหรอ D3เหรอ
D3
นี่ไงมันขึ้น D3
เนี่ยทางเข้าก็จะ สูงเล็กน้อยเล็กน้อยไหมไม่ใช้เกียร์ต่ำ
ขับง่ายเลย นี่ไงเขาบอกให้ใช้เกียร์ต่ำโอเค D3นี่คือเกียร์ต่ำใช่ไหม
ใช่มันจะ
แล้วE1เกียร์สองนี่คืออะไร
ต่ำกว่านั้นไง
อ๋อเหรอ
สูงมากๆไง มั้งเดานะ นี่เขาแค่บอกให้ใช้ D3 พอ ซ้อมไว้ซ้อมไว้
เออ
เดี๋ยวอีกหน่อยอยากไป ขึ้นดงขึ้นดอย กางเต็นท์
ก็ดีแล้วเบน
ไม่มีใครมาเยอะดีแล้ว
ไม่มีใครมาแม่จะได้พักแบบเต็มที่
เราจะได้เที่ยวแบบ สบายใจหน่อย เพราะช่วงนี้ก็ยังไว้ใจใครไม่ได้อยู่ดี
เราขับเข้ามาอย่างโล่ง
ดูดิ ไม่ค่อยมีใครมา หาดมันเข้ายากด้วยปะ มันยังเลยสวยอยู่
เออคนไม่นิยมไง
คนไม่นิยม
เอ้าดีแล้วไม่นิยม
แม่
เราก็จะฮะ
ฉันว่าเธอเราสองคนลืมอะไรปะ
อะไร
อาหารทะเล <laughs> ไปหวังตรงร้านแถวนู้นแล้วกัน
เอ้าทางผ่านมาเราไม่มีเลยนะ
มันไม่มีเลยไง
ก็บอกแล้วว่ามันคนละทางกับที่เราไปไอ้เรือหลวงเลยเธอบอกทางกันมันไม่ใช่ มันไม่ได้หาก็ไป
ก็เลยลืมนึกถึง
กินในโน้นแหละ ก็ไปกินในโน้นไงที่บอกว่ากินในโน้นจบแล้ว
เออ
กินในนั้นมันมีร้านอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่มันมีร้านอาหารทะเลอยู่
โอ้สรุปมีหรือเปล่าเนี่ย
มีบอกเขาถามเขาแล้วถามหมดเลย โอ้โห ก็เกิดวิบากเล็กน้อย ไม่ ซ้อมได้ซ้อมได้ซ้อมได้ซ้อมหน่อย เดี๋ยว ไปเจอกันที่หาดอีกทีแล้วกัน ไม่น่าผิดที่ใช่ไหม อยู่ตรงหน้าเนี่ยหาดทรายแก้ว เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามหาดกัน มาถึงหาดแล้ว เงียบสงบ เงียบสงบ
คือดีมาก บรรยากาศคือดีมาก
สงบไหมล่ะโอ้โหอย่างที่อยากได้เลย
ดีนึกถึงตอนไปหาดนางรำจะร้องไห้ไปแล้วเสียเที่ยวมากไม่มีที่จะนั่ง คนเป็นแสน ตรงนี้คือแบบ อุ้ยพ่อฝั่งนู้นก็มีนะ
วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษนะ
อุ้ย
ใช่ไหม วันที่เท่าไหร่นะ24ป่ะ
24ฝั่งนู้นก็คนเยอะ
24 กันยา
เธอฝั่งนู้นคนเยอะไม่ไปเนาะไปฝั่งนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้
ไม่เอาฝั่งนี้นะคนน้อย แล้วก็ปูกันในๆหน่อยเอาร่มๆไว้ก่อน
เร็วมาแล้ว
ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ มีแก๊งน้องหมาอยู่
อย่าลืมไปเอาเก้าอี้มากั้งอ่ะโอ้โห
รู้แล้ว
น่าจะฟิน
เดี๋ยวค่อยเดินหาร้านอาหารแล้วกัน
ฮะ
เอาตรงไหนดี
ตรงไหนไม่เห็นมีเลย นู่นฝั่งโน้นเลยดิ ฝั่งโน้นเลยดิร้านอาหาร
ตรงไหนดี
ฮะตรงนี้ก็ได้
โอ้ยแดดนะ ดูทาง
อันนั้นมันเป็นทางขึ้นลงไงตรงนี้ก็โอเคเนี่ย
นี่เหรอโอเค
ริมถนนคนดีนะพ่อตรงเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวลองกลางดู
ฮะ
แม่งปู
ตรงนี้แหละมันก็
เอากาแฟมาทำไมเนี่ย
ยังกินไม่หมด
บิวดู
ดียังตรงนี้
ดีไหมลูกดีไหม นะ
ดีครับ
ดีครับผมต้องยื่นมาใกล้ก็ได้
บิวมาช่วยแม่ปูดิ
ไปช่วยแม่ปูไป
บิวนั่งรอเดี๋ยวพ่อกับแม่จะไปขนของก่อนแป๊บนึง
นั่งรอไว้ ถอดรองเท้า
เข้าไปถอดรองเท้าเข้าไป
เข้าไปนั่ง
อ่ะสวัสดี
เปิดรายการแล้ว เอาเลย
1 2 3สวัสดีค่ะ
เอาสิ แม่รายการแม่
รายการแม่
พูดสิ
วันนี้ รายการอะไรนะวันนี้รายการแม่พาเที่ยวนะคะวันนี้
ตอน 3
ตอนที่3แล้วเนาะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่หาดทรายแก้วนะคะที่สัตหีบเนาะชลบุรี ไงต่อ บรรยากาศวันนี้คือดีมากเลยนะคะคือแบบคนน้อยมากเคยไปครั้งหนึ่งแถวหาดนางรำแล้วผิดหวังคนแบบเยอะมากไม่มีที่นั่งเลย แต่วันนี้คือแบบว่า คนแทบไม่มีเลยนี่ขนาดเป็นวันหยุดนะคะวันหยุด3วันเนาะวันนี้วันที่24 ตุลา เอ้ยไม่ใช่
24 กันยา
24 กันยาเป็นวันหยุดพิเศษนี่แหละเนาะวันศุกร์
สงบสงบ
ใช่ก็ออกเดินทางจากกรุงเทพมากะว่าจะมีคนเยอะไหมเนาะอะไรเงี้ย
สงบมากๆ
มาถึงบรรยากาศคือแบบ
นี่กี่โมงแล้วล่ะตอนนี้กี่โมง
นี่ 10 โมง
โมงประมาณ
นี่ ตอนนี้10 โมงแบบ คือบรรยากาศดีมากไม่มีคนแล้วคือบรรยากาศมันดีอ่ะนั่งสบายแล้วชิลแล้วลมเย็นไม่ร้อนเลยนะคะทุกคนแบบว่าไม่เหนียวตัวน่ะคือบรรยากาศดีมากแล้วตั้งแต่ทางเข้าแล้วเห็นตั้งแต่ทางเข้ามันจะเป็นค่ายทหารนะ ทางเข้าบรรยากาศร่มรื่นดีมากตอนแรกก็แบบเฮ้ยคนจะเยอะหรือเปล่าแต่พอมาวันนี้คือแบบ เนี่ยถ่ายดูแพนดู คนน้อยมากขนาดนี้10 โมงแล้วนะมันอาจจะอยู่ลึกมั้งคนก็ไม่ค่อยมา เนาะ
สภาพแวดล้อมดูดี
สภาพแวดล้อมคือดีไซน์ขาวน้ำคือใสคือแบบน่าเล่นอ่ะเหมาะกับการพักผ่อนกับครอบครัวมากนะคะ อันนี้เรามาไม่ได้ค้างคืนเนาะมาเช้าเย็นกลับแต่มันจะมีห้องพักอยู่นะคะเนี่ย ห้องพักจะเป็นห้องพักแบบ สำหรับใครที่อยากมานอนค้างอะไรอย่างเงี้ย ร้านอาหารก็จะอยู่โซนนู่นเลยถัดไปอีกจะมีร้านอาหารแต่วันนี้เราก็มาลองดูก่อนเพราะยังไม่เคยมาดูว่าบรรยากาศเป็นไงโอกาสหน้าอาจจะแบบ มาค้างคืนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือแบบ อยากนอนมากเลยแบบว่าอากาศมันดีมาก
เหนื่อยขับรถแล้วเดี๋ยวพักกันสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำกิจกรรมกัน
ใช่ ใช่แล้วค่ะ นอนก่อนสักตื่นนึงเหนื่อยขับรถออกมาแต่ตอนเช้า
ให้แม่พักก่อน
พักสักแป๊บนึงเรามาเล่นทะเลก่อนเนาะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับเดี๋ยวได้เล่นครับ
อยากเล่นแล้วเหรอ
เออใช่เรารอก่อนนะ
รอก่อนพักแป๊บนึงกินน้ำกินอะไรก่อนเนาะ
เห็นเรือฝั่งนู้น
นู่เรือใบ
เรือใบเนี่ยเหมือนในเรื่องบาร์นี่เลยเนี่ย
เพื่อนๆจะเห็นนะซ้ายมือ
โอ้เรือใบเหรอเนี่ย
ตรงนี้ ที่นี่สงบมาก บอกเลยจ้า เข้ามาลึกหน่อย แต่ก็คุ้มค่า ดูสิ คนไม่มีเลย สงบ โดนจริงๆ อ่ะ มาสนุกกับลูกต่อ เที่ยว แม่บีพาเที่ยว วันนี้แม่บีขับรถเหนื่อย แม่บีเลยพาเที่ยวไม่ไหว กลายเป็นพ่อเบนพาเที่ยวกัน
โอ้ยให้แม่มาเที่ยวเถอะ
อ๋อ ก็แม่ไม่มาเนี่ย แม่เหนื่อยอะไรก็ไม่รู้
เออเห็นตอนที่สอง
พ่อยังไม่ชินกับถนนต่างจังหวัดไง ถ้าในกรุงเทพแบบพ่อขับเองหมด ถนนมันโล่งไปต่างจังหวัด พ่อกะความเร็วไม่ถูก กลัว แล้วไม่ขับไม่ถูกใจใครเขาอีก เพราะพ่อเป็นคนขับรถช้า มาดิ เข็มไหมน่ะ เอา ได้ปะน่ะ จะทำอะไรอ่ะ จะทำอะไร ให้มันโผล่ขึ้นมาเหรอ โอ้โห นี่แหละ วันหยุดครอบครัวก็เล่นกับลูกนี่แหละ นะ การบ้านเรียนออนไลน์เยอะมากเลยเนาะ มาพักผ่อนบ้างดีกว่าเนาะ ให้อยู่นั่นแหละครูอ่ะ ไหนทำท่าสุริยะนมัสการให้ครูต้นดิ ทำไง ท่าเนี้ยไหนทำให้ครูต้นดูดิ ครูต้นกดติดตามอยู่นะอ่ะ ทำเลย ทำไงนะ เงี้ยวอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่ทำอย่างนี้ได้ไม่เป็นไร อ่ะทำดูลองทำดู เอาทำดู ทำค้างไว้ดิ ทำได้ โอ้โหทำท่าสุริยะนมัสเขาเรียกท่าอะไรนะ ท่าเทพนมป่ะ จำไม่ได้ละ ต้องให้ครูต้นมาคอมเมนต์ ท่านี้นี่ท่านี้ ท่าขัดสมาธิแล้วมือไงนะ เดี๋ยวทำดิ ทำได้ไหม <laughs> ทำไม่ได้ ทำโยคะในน้ำทะเลไม่ได้
ทำที่บ้านบ้างสิ
<laughs> อุ้ยจะพ่วนเล่นโอ้ ดีนะน้ำทะเลมันเค็มมันเป็นด่าง เชื้อไอไวรัสโคโรนามันลงมามันก็ น่าจะตายมั้งเพราะแสงแดดอีกอะไรอีก มาเล่นก็ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเพื่อนๆ นี่ผมก็ป้องกันกันสุดฤทธิ์แล้ว ที่มานี่ฉีดวัคซีนกันหมดแล้ว2 เข็มทั้งบ้านนะฮะ บอกเลย ใช่ไหมบิวฉีด2 เข็มแล้วใช่ไหม บิวฉีดวัคซีนอะไรนะบอกเพื่อนๆหน่อย
สองเข็มแล้ว
วัคซีนชื่ออะไรนะ ไฟอะไรนะ
ไปซื้อ
ส่วนพ่อกับแม่ก็แอสตราเซเนกา2 เข็มแล้วครับ อยากให้เพื่อนๆได้ฉีดด้วยเนาะ ยังไงซะ ฉีดดีกว่าไม่ฉีดอ่ะผมว่า ผมฉีดมาก็ไม่เป็นอะไรกันเลยนะ แค่เตรียมตัวกันให้ดีๆแค่นั้นแหละ
แล้วมาโฟเลย
ก่อนจะฉีดก็กินน้ำให้ได้ทั้ง1 ขวดใหญ่ๆอ่ะน้ำขวดใหญ่เลยอ่ะกินให้หมดก่อนไปฉีดสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็หลังฉีดแล้วก็กินน้ำให้ตลอดเวลาเพื่อระบายความร้อน เนี่ยผมก็ทำปฏิบัติเนี้ย ก็ไม่มีอะไรนะฉีดเสร็จ ไหนทำไมทำให้เพื่อนๆดูดิ รับ แค่นี้สนุกแล้ว เนาะมาทะเลก็เล่นประมาณนี้แหละ
โอ้โหมาเป็นฝูง
มาเยอะเลยคลื่นเขาเรียกคลื่น ตรงนู้นเหรอ พอแล้วเหรอ
น้ำลงนี่ มองเห็นฉันไหมเนี่ย เห็นปะ กินเลยนะคะทุกคนแซ่บมากพ่อทำน้ำจิ้มหน่อยเอาน้ำจิ้มเขียวมาลอง
จิ้มเขียวเขาเหรอ ของเขานี่ไงนี่ไง โอ้สู้กับแมงวัน
เค็มไปนิดนึงก็
นั่นเหรอ ลองอีกครับ อร่อยไหมน่ะกินอย่างใดคนนั้นน่ะ ก็ลองน้ำจิ้มบ้าง
อ่ะ ต้องถึงเลย เดี๋ยวไปใส่ขยะฝั่งนู้นเกิด
ลองดู
เฮ้ยมันเริ่มหายไปแล้วนะนี่ มีแค่ไม่กี่ตัวบิวไม่ต้องคิดเยอะ นี่ เพราะลองของเขา
ลองของร้าน
ลองของร้านอ่ะนะ อันนี้ของร้านจะสูตรแบบว่า เขียวๆฮะ เฮ้ยคือดีมาก
สด
ดีที่ฉันเห็น ดีที่ฉันเห็นเพจนั้นไม่ได้ไหลเป็นร้านประจำเราเลยเธอ
สดสดจริง
เฮ้ยกุ้งได้เยอะมาก
เยอะเกินกลับกินบ้าน
ดีที่แม่ เฮ้ย
ไม่มีเลยหรอกบิวพ่อปั่น
นี่
ตอนแรกยังไม่มีแมงวันเลยนะ
หวานนำ
ของเขาหวานของฉันเค็ม
ก็โดดแล้วนะ
ขี้แตก
สองอ่ะจิ้มนะ
<laughs> มาเสนอ น้ำจิ้มของเกาหลี
พ่อ วันนี้ไม่เสนอละกินละ
กินประจำที่บ้าน ดูนี่สู้ซีฟู้ดไทยได้ไหมจิ้มเป็นขวดให้
แล้วไปกินที่บ้าน มันกวนอ่ะ
ไม่ผ่าน
ไม่เข้าใช่ไหม
คนเกาหลีก็อาจจะชอบแต่สำหรับพี่มันน่าจะเข้ากับหมู
อ๋อ
น่าจะเข้ากับหมูมากกว่า ก็อร่อยแหละแต่มันไม่รู้สิ ต่อไปนี่ ของที่คุ้นเคยโชยุ ของญี่ปุ่น มันก็น่าจะอร่อยแหละ ลูกอ้วน
เอาหมึกอ้ำ
เอากัด
การกินให้หมดไปเลยชิ้นเลย กินให้ทุกชิ้นไปดิ
เอาไปเลย มันไม่จับ เอา
บิวก็หยิบเองสิลูก
ของลูกชิมแล้ว เอาเผื่อลูกนี้ลองดูว่าของใครเด็ดสุด สามชาติไทยเกาหลีญี่ปุ่น มันขาดวาซาบิ อาจจะสู้ไทยได้อยู่
ผสมกันได้อยู่เออ
แต่เกาหลีนี่ กินกับหมูเข้าสุด
อืม
ก็
ลองปาก
ตอนนี้ก็ ให้แม่ปิดเลยตอนนี้จะกินแล้ว วันนี้เป็นไง เที่ยวสนุกไหม
มันก็สนุกแต่ว่าไม่ได้เล่นน้ำมันมีคนเฝ้าของ
ต้องให้เขาพักเขาเป็นคนขับรถ ก็อย่างที่
แต่ว่าสนุกบรรยากาศนี้ไม่ได้ออกมานานด้วยแหละ
เล่าที่ตรงทะเลอะว่าพ่อไม่ถูกกับถนนบ้านนอกถนนต่างจังหวัด
ไม่ได้ออกมานานด้วย
เลยให้แม่ขับดีกว่าแม่เขาเซียนกว่า แล้วแม่
ตอนนี้ขอกินก่อนนะ
เหนื่อยก็เลยให้แม่นอน
ตอนนี้ขอกินก่อนเนาะ
ตอนนี้ขอกินก่อนแล้วก็ขอปิดคลิป แม่พาเที่ยว
ไว้โอกาสหน้าเนาะเจอกับพวกเราได้ใหม่นะคะ เนาะ
วันนี้ไม่ผ่านผลนะคลิปนี้ไม่ผ่านผลขอแบบ
บิว
slow life นะ
วันนี้คือแบบไม่ได้ออกจากบ้านนาน
มาให้เห็นบรรยากาศว่าหลังโควิดเป็นยังไง ก็ แค่นี้ครับ
ปลาหมึกเด้งๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย